Irin Beach ชะอำ ซึ่งที่นี่ผมได้พักห้องหมายเลข 203 ชั้น 2 ใช้คีย์การ์ดตีดเพื่อเข้าไปฮะ ที่นี่ระบบค่อนข้างไฮเทคพอควร ไม่มีการใช้กุญแจ คีย์การ์ดเสียบตรงนี้ไฟก็ติด พร้อมกับแอร์ เอาออกก็คือแป๊บเดียวก็จะดับเลยนะฮะ ที่พักมี Wi-Fi ให้ด้วย ห้องนี่คือห้อง standard นะฮะ ไม่กว้างมากเท่าไหร่ เป็นคืนที่ 2 ของทริปนี้นะฮะ เพราะคืนแรกผมไปพักที่ชุมพรมาแล้ว ในนี้ก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วย วางแอบอยู่ในตู้ ตู้ก็สะอาดสะอ้านดี นี่ก็คือกฎข้อห้ามทั้ง 8 ข้อ สรุปสั้นๆนะ ห้ามรบกวนเสียงดัง ห้ามพักเกิน ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา ห้ามย้ายของ ห้ามนำอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ห้ามทะเลาะวิวาท ห้ามนำระเบิดเข้ามา ห้ามทำข้าวของเสียหาย อันนี้ผมหาข้อ 7 นะ ห้ามนำระเบิดเข้ามานะ ใครมีห้ามเอาเข้ามาเด็ดขาด นี่ก็เป็นส่วนด้านหน้าของเคาน์เตอร์นะฮะ ก็มี <laughs> ข้าวของผมของเมียผมวางเล็กน้อย รีโมท 3 อันโคตรเยอะ มีรีโมทแอร์ รีโมทกล่อง รีโมททีวี ซึ่งรีโมทแอร์ก็คุมแอร์ที่อยู่ตรงนี้ นี่คือส่วนของระเบียงนะฮะ แล้วก็ห้องมีประมาณนี้ ก็ถือว่าไม่ได้กว้างมาก แต่ก็ไม่ได้แคบจนอยู่ไม่ไหวหรืออึดอัดอะไรทำนองนั้น หัวเตียงอ่อน หัวเตียงมีปลั๊กให้ด้วย ฝั่งนี้มีแล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ไม่มี มีฝั่งเดียวนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ไปเสียบเคาน์เตอร์ได้ มีถังขยะตรงนี้และตู้เย็น ตู้เย็นไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำให้ น้ำว่างอยู่ข้างนอกฮะ ต้องเอาเข้าเอง ทีนี้เราจะไปดูระเบียงกัน ซึ่งตอนนี้เมียผมเข้าห้องน้ำอยู่นะฮะ มาดูระเบียงกัน ระเบียงจะอยู่ติดกับส่วนด้านหลังนะฮะ ซึ่งส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นลานจอดรถ ลานจอดรถต้องจอดด้านหลังตึกนะฮะ นี่ก็เป็นนี่นะฮะ นี่คือสระว่ายน้ำ ก็ถือว่าได้ห้องพักที่อยู่ห่างสระว่ายน้ำประมาณนึง มีเสียงเด็กเล่นดังบ้างแต่ว่าก็อยู่ในระดับที่พอรับได้นะฮะ ไม่ได้ลั่นจนแบบนอนไม่ได้อะไรทำนองนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนห้องน้ำกันครับ นี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะฮะ ประตูเข้าห้องมาอยู่ด้านขวามือเลย มาเข้ามาดูกัน ห้องน้ำที่นี่ไม่มีการแยกส่วนแห้งส่วนเปียกนะฮะ โซนอาบน้ำก็อยู่ติดกับโถส้วมเลย ไม่มีการกั้น มีเครื่องทำน้ำอุ่น ใช้งานแบบง่าย อันนี้ถือว่าง่ายนะ มันค่อนข้างบ้านๆอ่ะ ไม่ต้องบิดซ้ายบิดขวาให้ปวดหัวนะฮะ นี่ก็เป็นโถส้วม มีกระดาษชำระ แล้วนี่ก็คืออ่างล้างหน้า พร้อมก๊อกน้ำนะฮะ มีแชมพูมีข้าวของอะไรให้ ตามมาตรฐานของโรงแรมนะแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนหมวกครอบอาบน้ำให้ด้วย หมวกครอบอาบน้ำ เป็นประมาณนี้นะฮะ ผมมาถึงที่นี่ช่วงวันอาทิตย์เวลาเย็นซึ่งก็เป็นเวลาที่สวนทางกับชาวบ้านเขาฮะคือปกติแล้วเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์คนที่ชะอำเนี่ยก็จะมาเที่ยวกันเยอะแต่พอเย็นวันอาทิตย์ปุ๊บส่วนมากเขาก็จะเช็คเอาท์กลับบ้านกัน ผมมาถึงตอนที่เขาเช็คเอาท์กันหาดก็เริ่มว่างแล้วก็เลยได้มีโอกาสไปนั่งกินข้าวกับเมียนะฮะริมหาด ซึ่งก็ยังพอนั่งได้นะฮะแล้วก็มีเตียงผ้าใบบริการอยู่ด้วย นั่งได้ถึงราวๆ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะ แล้วก็มีอาหารให้กินถือว่าค่อนข้างโอเคฮะ ตัดมาเช้าวันใหม่นะฮะตอนนี้ผมกำลังจะลงไปที่ห้องอาหารซึ่งทางเดินเนี่ยค่อนข้างมืดมากนะนี่กลางวันนะโคตรมืดอะ มืดจนกล้องเนี่ยบางทีไม่สามารถโฟกัสได้เลยนะฮะ นี่ก็เป็นทางเดินลงผมอยู่ชั้น2จริงๆไม่ต้องใช้ลิฟต์ก็ได้แต่มันก็มีลิฟต์อยู่ตรงนี้ นี่ฮะอย่างที่ผมบอกมืดจนกล้องมันไม่ยอมโฟกัสเลย เราจะไปดูในส่วนของห้องอาหารกันครับ ห้องอาหารก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะมีไข่ดาวขนมปังหมูแฮม มีข้าวต้ม แล้วก็มีพวก ขนมหวานอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ พวกขนมปังกับสลัดนี่ตักได้ไม่อั้นนะฮะตักได้เรื่อยๆส่วนพวกไข่ดาวข้าวต้มอะไรพวกนี้ต้องไปแจ้งพนักงานนะฮะเขาถึงจะทำออกมาให้เป็นคนๆไป ทีนี้เราจะมาดูส่วนแปลกๆที่ผมเจอที่โรงแรมนี้กันฮะอันแรกเลยคือก๊อกน้ำเห็นไหมฮะมันด็อกแดก มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกนะฮะเข้ามาถึงก็เจอสภาพนี้เลยมันด็อกแดกแต่ก็ใช้งานได้นะกับส่วนที่2ก็คือตรงนี้นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่มันน่าจะเป็นพัดลมดูดอากาศหรือเปล่าคิดว่าน่าจะใช่นะ ปัญหาก็คือมันไม่ทำงานฮะ ไม่ว่าเราจะกดสวิตช์เปิดปิดไฟ ผมพยายามฟังเสียงแล้วยังไงก็ไม่ทำงานฮะ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นปัญหานะฮะเวลาขับถ่ายเพราะกลิ่นมันก็จะอบอวนอยู่ในห้องพอเปิดประตูมันก็ทะลักออกไปในห้องพักอยู่ดี นี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้ไปพักมานะฮะไอรินบีชชะอำ หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังค้นหาข้อมูลอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากติดตามผลงานโดยการกด Subscribe YouTube จะมีลูกศรโผล่มาตรงด้านขวาล่างตรงนี้ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook มีชื่อว่าหัดเล่นกล้องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ